จ้ะสวัสดีค่ะน้องๆทุกคน พี่แป้งจาก The First Tutor นะ วันนี้เราก็จะมาเฉลย แบบทดสอบการทบทวนการลบกัน วันนี้แบบฝึกหัดที่พี่ให้เมื่อวานโหลดไป ทำกันหรือยัง วันนี้แบบฝึกหัดที่ให้ก็คือ การลบจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวก โดยที่ ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ตัวตั้งนี่คือตัวแรกนะ แล้วตัวลบก็คือตัวที่ข้างหลัง เวลาเราเรียกภาษาคณิตศาสตร์เขาจะเรียกตัวตั้งกับตัวลบ ตัวตั้งคือตัวแรก ตัวลบก็คือตัวข้างหลัง ตัวหลังเครื่องหมายลบเนี่ย แล้วทีเนี้ยในกรณีอย่างเงี้ย ถ้าตัวตั้งมันน้อยกว่าตัวลบ ตัวนี้พี่ทำตัวอย่างให้ดูแล้ว เราต้องใช้วิธีการเปลี่ยนเครื่องหมาย เปลี่ยนเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวก แล้วจำนวนข้างหลังเนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นจำนวนตรงข้าม จากบวก9ก็จะเป็นลบ9แล้วทีเนี้ยพอเรามาได้1บวกลบ9เนี่ย มันก็จะมาเข้าคุณสมบัติการบวกถูกไหม คุณสมบัติการบวก การบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบเนี่ย พี่ก็สอนแล้วในวิดีโอก่อนๆ ถ้าใครเข้ามาทีหลังก็ไปไล่ดูได้นะ เราเอาตัวเลขที่มากกว่าเลข9เนี่ยตั้งลบตัวเลขที่น้อยกว่า ได้เท่ากับ8แล้วเราใส่เครื่องหมายตามตัวเลขที่มากกว่า ก็คือเลข9มันติดลบอยู่ เราก็ใส่ลบ8เข้าไป อันนี้คือเทคนิค ทั้งที่ตอนแรกมันเป็นบวกการบวกถูกไหม แต่พอเปลี่ยนเครื่องหมายแล้วมันมาเป็นการลบ แล้วเราก็ใช้คุณสมบัติ ของการบวกในการหาคำตอบ ตัวนี้จะเป็นทุกข้อเลยที่พี่ให้มาเนี่ย ก็คือตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ แต่ถ้ากรณี ตัวตั้งมากกว่าตัวลบเราสามารถลบกันได้เลย ก็เหมือนเนี้ย9ลบ8ก็เท่า9ลบ1ก็เท่ากับ8เลย ถ้าตัวตั้งมันมากกว่าตัวลบ เราไม่ต้องไปแก้ไขอะไรมัน แต่ถ้าตัวตั้งมันน้อยกว่าตัวลบ เราต้องทำการเปลี่ยนเครื่องหมาย เรามา ค่อยๆเฉลยไปทีละข้อกัน ดูว่า เราทำถูกทุกข้อไหม พี่เดาได้เลยว่าเราทำถูกกันหมดทุกข้อ เพราะว่าพี่บอกวิธีทำไปแล้ว พี่อธิบายวิธีทำไปแล้วเนาะ6ตัวตั้งเนี่ยเราเอาไว้เหมือนเดิมนะ อันนี้เราเดี๋ยวเราเรียกเป็นภาษาเดียวกันนะ ตัวตั้งกับตัวลบนะ6มันเป็นตัวตั้งเอาไว้เหมือนเดิม แล้วเครื่องหมายลบ เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวก แล้ว7ล่ะ7ตัวลบเนี่ย มันเป็นเครื่องหมายบวกถูกไหม71เนี่ยมันเป็นเครื่องหมายบวก เราเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายตรงข้ามก็คือบวก71พอบวก71ตรงนี้ปุ๊บเราก็จะได้ เข้าสูตรคุณสมบัติการบวกละ การบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบเนี่ยก็คือเอาตัวตั้งตัว มากตั้งลบด้วยตัวน้อย ลบ6 เท่ากับ71ลบ6ได้เท่าไหร่ ได้65ได้65แล้ว65เนี่ย เราจะใส่เครื่องหมายอะไร65เนี่ยเราใส่เครื่องหมาย ลบเข้าไป ดูกะเราน่าจะกะระยะไม่ถูกเราเอาตัวนี้เราไม่เอานะ แต่ให้เรารู้กันว่า เราเอา71เนี่ยลบ6ได้65แล้วเราใส่เครื่องหมายลบเนี่ยใส่ตามตัวเลข ที่มากก็คือ71อันนี้จะเป็น โจทย์เป็นการลบ แต่พอแปลงมาเนี่ยจะเป็นการบวกแล้วเราใช้คุณ สมบัติในการบวกในการหาคำตอบ นะ แล้วทีนี้ตัวต่อมา เดี๋ยว จะใช้วิธีนี้นะ ตัวต่อมา7ลบ19พอเราพิจารณาตัวตั้งกับตัวลบเนี่ยตัวตั้งมันน้อยกว่าตัวลบเราต้องเปลี่ยนเครื่องหมาย เพราะฉะนั้น7เนี่ยเราจะเอาไว้เหมือนเดิม7เอาไว้เหมือนเดิมเครื่องหมายลบเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวก แล้ว19ล่ะ19มันเป็นจำนวนเต็มบวกก็เปลี่ยนเป็นจำนวนเต็มลบ19แล้ว19เอา19เนี่ยลบ7 19ลบ7ได้เท่าไหร่19ลบ7เนี่ยได้12พอได้12เสร็จเราจะใส่เครื่องหมายลบหรือเครื่องหมายบวกเราก็ใส่เครื่องหมายลบตามเลข19เพราะ19มันมากกว่า7อันนี้จะเป็นคุณสมบัติการบวกละ มาดูข้อต่อไป เถิบตัวนี้มาอีกหน่อยหนึ่งป่ะ มันใกล้กับตัวนี้เกินข้อต่อไปนะ เดี๋ยวพี่จะอธิบายไล่ไปทีละข้อ เดี๋ยวใช้เวลาเร็วหน่อย ทำไมเมื่อวานเราทำโจทย์มันไม่ร่วงทำไมวันนี้มันร่วง เราดูข้อต่อไปข้อต่อไปก็คือ8ลบ27ถูกไหม8ลบ27เนี่ย8มันน้อยกว่า27เราต้องเปลี่ยนเครื่องหมายถ้าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบเราต้องเปลี่ยนเครื่องหมายแล้วเครื่องหมายลบเราก็เป็นเครื่องหมายบวก ตัวนี้ก็เป็นบวก จากบวก27เนี่ยเป็นลบ27พอเราเอา27ลบ28เหลือเท่าไหร่ เหลือ19เหลือ19พอตรงนี้19เราก็ติดลบตามเครื่องหมายตัวเยอะก็คือตาม27ข้อต่อไป ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบตรงนี้จะเป็นโจทย์ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบทั้งหมดนะเราก็จะใช้วิธีการเปลี่ยนเครื่องหมายทั้งหมดเลย4ตัวตั้งเอาไว้เหมือนเดิมเครื่องหมายลบเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกบวก9เปลี่ยนเป็นลบ9บวก9เปลี่ยนเป็นลบ9แล้ว9มาลบ4เหลือ5แล้วตอบลบ5เพราะว่าติดเครื่องหมายลบตามจำนวนมากก็คือตามเลข9 มาข้อ5ข้อ5 5เอาไว้เหมือนเดิม เครื่องหมายลบเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวก แล้วก็บวก9เปลี่ยนเป็นลบ9 9ลบ5เหลือ4เราตอบลบ4นะ ตอบเครื่องหมายตามตัวนี้ ตัวนี้เหมือนกัน6เอาไว้เหมือนเดิม เครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวก บวก9เป็นลบ9แล้วใช้คุณสมบัติของการบวกก็คือเอา6เอา9ลบ6เนี่ยได้3ใส่เครื่องหมายตามตัวมากก็คือใส่ตามลบ9ก็ตอบลบ3ตัวเนี้ย7เอาไว้เหมือนเดิม เครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวก จำนวนบวก9เป็นลบ9 9ลบ7ได้2ใส่เครื่องหมายตามตัวมากก็คือลบ ข้อนี้ก็ตอบลบ2ข้อต่อไป จะสังเกตถ้าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบเนี่ย คำตอบออกมาส่วนใหญ่ คำตอบออกมาจะติดลบ เพราะว่าพอเราเปลี่ยนเครื่องหมายจากเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวกแล้วตัวข้างหลังเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นจำนวนตรงข้ามคือจำนวนเต็มลบ แล้วเรามาใช้คุณสมบัติของการบวกเนี่ย เอาตัวตั้ง เอาตัวมากลบตัวน้อยได้เท่าไหร่ให้เราใส่เครื่องหมายตามตัวมากถูกไหมเพราะฉะนั้นตัวมากมันจะอยู่ข้างหลังแล้วมันตัวมากมันเป็นตัวลบไงมันก็จะเป็นติดเครื่องหมายลบเพราะฉะนั้น ตรงนี้เราจะตอบติดลบทั้งหมด มาถึงตรงนี้8ลบ9เหมือนกันเอา8ไว้เหมือนเดิม เครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวก แล้วบวก9ก็เป็นลบ9 8ลบ9ได้เท่ากับ1แล้วก็ใส่เครื่องหมายลบเข้าไปตอบลบ1ตัวนี้เหมือนกัน1เอาไว้เหมือนเดิม เครื่องหมายลบเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกแล้วก็จำนวนเต็ม8เนี่ยจำนวนบวก8เนี่ยเปลี่ยนเป็นลบ8แล้วเอา8ลบ1 8ลบ1ได้7ใส่เครื่องหมายลบเข้าไปตอบลบ7ตัวต่อไป2เอาไว้เหมือนเดิม เครื่องหมายลบเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกแล้วก็ บวก8เป็นลบ8เอา8ลบ2ได้6ใส่เครื่องหมายลบเข้าไป ตามเลข8ข้อนี้ก็เหมือนกัน3เอาไว้เหมือนเดิม เครื่องหมายลบเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกแล้วก็บวก8เนี่ยเป็นลบ8 8ลบ3เหลือ5ตรงนี้เราก็ตอบลบ5มาข้อ12 ตัวเนี้ย4ลบ8ถูกไหม เราก็4เราไว้เหมือนเดิม แล้ว8ก็เป็นลบ8เครื่องหมายลบเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวก4 8ลบ4ได้เท่าไหร่ได้4ติดลบ ข้อนี้ก็ตอบลบ4 5เอาไว้เหมือนเดิม เครื่องหมายลบเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวก บวก8เป็นลบ8 8ลบ5เหลือ3ตอบลบ3 6ลบ8ล่ะ6เอาไว้เหมือนเดิม เครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวก บวก8เป็นลบ8 6ลบ8ได้2ตอบลบ2ข้อ15 7เราไว้เหมือนเดิมนะ7ไว้เหมือนเดิม เครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวก แล้วก็บวก8เป็นลบ8 8ลบ7ได้1ตอบลบ1ข้อ16ข้อ16 1เราไว้เหมือนเดิม1เอาไว้เหมือนเดิม แล้วก็เครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวก7เป็นลบ7 7ลบ1เหลือ6ตอบลบ6ข้อต่อไป2ก็เอาไว้เหมือนเดิม2เครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวก แล้วตรงเนี้ย จากบวก7ก็เป็นลบ7แล้ว7ลบ2ล่ะเหลือเท่าไหร่เหลือ5ก็ตอบลบ5ตัวเนี้ย3ลบ7ถูกไหม3เราไว้เหมือนเดิม แล้วก็เครื่องหมายลบเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวก แล้วก็7เป็นลบ7 3ลบ7ได้เท่าไหร่3ลบ7ได้4ก็ตอบลบ4มาตัวนี้4ลบ7ตัวตั้งมันน้อยกว่าตัวลบถูกไหมเพราะฉะนั้น4เราเอาไว้เหมือนเดิมถ้าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบเราต้องทำยังไงเราก็ต้องเปลี่ยนเครื่องหมาย4เอาไว้เหมือนเดิมแล้วก็เครื่องหมายลบเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวก บวก7เป็นลบ7 7ลบ4เหลือ3ตอบลบ3 5เอาไว้เหมือนเดิม บวกแล้วก็7เป็นลบ7 5ลบ7ได้2ตอบลบ2ข้อนี้6ลบ7 6ก็เอาไว้เหมือนเดิม เครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวกบวก7เป็นลบ7 6ลบ7ได้1ตอบลบ1ตรงเนี้ย1ลบ6 1เอาไว้เหมือนเดิมเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวก แล้ว บวก6ก็เป็นลบ6 6ลบ1ได้เท่าไหร่ได้5ข้อนี้ตอบลบ5มาข้อ23รู้สึกว่าวันนี้เราจะช้าเพราะอะไรเนี่ยมันเด้ง งงว่าทำไมมันเด้ง2ลบ6เอา2ไว้เหมือนเดิมเครื่องหมายลบเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวก บวก6เปลี่ยนเป็นลบ6แล้วก็เอา6ลบ2 6ลบ2ได้4แล้วตอบเครื่องหมายตามตัวมากก็คือลบ6ตอบลบ4นะ ข้อนี้ก็เหมือนกันเอา3ไว้เหมือนเดิมเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวกบวก6เป็นลบ6เอา6ลบ3ได้3ตอบลบ3มาข้อนี้4ลบ6เอา4ไว้เหมือนเดิมเครื่องหมายลบเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกบวก6เป็นลบ6 6ลบ4ได้2ตอบลบ2 5ลบ6 5เอาไว้เหมือนเดิม เครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวกแล้วก็6บวก6นี่เป็นลบ6 5ลบ6ได้1ตอบลบ1มาข้อ27ข้อ27เนี่ย1บวก ลบ1ลบ5 1เอาไว้เหมือนเดิมแล้วก็5เนี่ยเปลี่ยนเป็นเครื่องหมาย ลบ5มันเป็นบวกไงเปลี่ยนเป็นลบแล้วก็5ลบ1ได้เท่าไหร่ได้4ข้อนี้ตอบลบ4ข้อต่อไป2ลบ5เอา2ไว้เหมือนเดิม แล้วเครื่องหมายลบเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกบวก5เปลี่ยนเป็นลบ5 5ลบ2ได้3ข้อนี้ตอบลบ3แล้ว3ลบ5ล่ะ3ลบ5ก็3เราไว้เหมือนเดิม ลบเราเปลี่ยนเป็นบวก แล้วก็บวก5เปลี่ยนเป็นลบ5เอา5ลบ3ได้2ข้อนี้ก็ตอบลบ2 4เอาไว้เหมือนเดิม4เอาไว้เหมือนเดิมแล้วก็เครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวกบวก5เป็นลบ5 5ลบ4ได้1ตอบลบ1มาดูข้อนี้ ข้อนี้1เอาไว้เหมือนเดิมลบเปลี่ยนเป็นบวก แล้วบวก4กลายเป็นลบ4 4ลบ1ได้3ตอบลบ3แล้ววันนี้ทำไมมันเด้งก็ไม่รู้แต่ไม่เป็นไรจะจบแล้วจะหมดแล้ว อ่ะ2ลบ4 2เอาไว้เหมือนเดิมนะแล้วก็ลบเปลี่ยนเป็นบวก4แล้วก็เปลี่ยนเป็นลบ4แล้วก็เอา4มาลบ2 4ลบ2ได้2แล้วเราก็ตอบลบ2เพราะว่าเครื่องหมาย ตัว4เนี่ยมันติดเครื่องหมายลบ4มากกว่า2ไง แล้วทีเนี้ยมาดูตัวเนี้ย3เราไว้เหมือนเดิมเครื่องหมายลบเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกบวก4เป็นลบ4 4ลบ3ได้1ตอบลบ1มาข้อต่อไป ข้อ34 1บวก ตรงเนี้ย1เอาไว้เหมือนเดิมเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวกแล้วก็3เปลี่ยนเป็นลบ3แล้วเราเอา3ลบ1ได้เท่าไหร่ได้2เราตอบลบ2 2เราเอาไว้เหมือนเดิมนะ แล้วก็เครื่องหมายลบเราเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวก3เราเปลี่ยนเป็นลบ3แล้วเอา3ลบ2ได้1ข้อนี้เราตอบลบ1 1เราเอาไว้เหมือนเดิมเครื่องหมายลบเราเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวก บวก2เราเปลี่ยนเป็นลบ2 2ลบ1ได้1ข้อนี้เราตอบลบ1มาข้อนี้4ลบ12 4เราเอาไว้เหมือนเดิมเครื่องหมายลบเราเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวก แล้วบวก12เนี่ยเราเปลี่ยนเป็นลบ12เอา12ลบ4ออกได้เท่าไหร่ได้8ข้อนี้เราก็ตอบลบ8มาข้อนี้อีก2ข้อ ข้อ38 5ลบ23 5เราเอาไว้เหมือนเดิม เครื่องหมายลบเราเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวก23เราใส่ลงไป23ตรงนี้มันเป็นบวกนะมาตรงนี้มันก็จะเป็นลบ5ลบ23 5บวกลบ23เนี่ยเราก็เอา23ตั้งลบด้วย5ก็จะเหลือ เท่าไหร่ ได้เท่ากับ18 23ลบ5ได้เท่ากับ18แต่ติดลบไหมติดลบเราก็ตอบลบ18มาอีกข้อหนึ่ง6ลบ14 6เราไว้เหมือนเดิม แล้วก็บวกเครื่องหมายลบเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวก14เปลี่ยนเป็นลบ14ลบ14แล้วเราก็เอา14ลบ6 14ลบ6น่ะได้8เราก็ตอบลบ8ตรงนี้เราก็ได้คำตอบ39ข้อตอบถูกหมดทุกคนไหม และสังเกตคำตอบของเขาจะติดลบหมดเลยเพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนเครื่องหมายเปลี่ยนจากเครื่องหมาย ลบเป็นเครื่องหมายบวกตัวข้างหลังมันจะเปลี่ยนเป็นจำนวนตรงข้าม แล้วก็โจทย์ก็คือตัวลบอ่ะมันจะมากกว่าตัวตั้งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นลักษณะแบบเนี้ย คำตอบเราออกมามันก็จะเป็นลบ พอถูกหมดเลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวตรงเนี้ย ที่พี่เฉลยไว้ตรงเนี้ยพี่ก็จะทำเป็นลิงก์ขึ้นไว้ให้แล้วถ้าน้องๆคนไหนเข้ามาใหม่ก็คือ ตอนนี้เราติวถึงตอนที่6แล้วถูกไหมยังไม่ได้ตอนก่อนๆน่ะให้เข้าไปในเพจนะในเพจเนี่ยมันจะมีโพสต์ไล่ดูตามโพสต์อ่ะพี่จะแปะลิงก์ไว้ทั้งหมดเราก็ไปไล่โหลดเอาแล้วถ้าใครเข้ามา ในเพจแล้วยังไม่ได้เข้าไลน์ก็เข้าไลน์แอดตรงนี้เพราะว่าพี่จะส่งลิงก์ให้ทุกวันเช้ากับเย็นคือตอนเย็นจะส่งลิงก์ไปให้ฝึกทำแล้วตอนเช้าพี่ก็จะส่งลิงก์เฉลยไปให้ก็จะเป็น อย่างนี้ไปทุกวันติวไปจนกว่าเราจะสอบเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็มาใช้เป็นการปูพื้นฐานเรา แล้วตรงนี้ความรู้ในของคณิตศาสตร์เนี่ยเราสามารถนำไปสอบภาคกทุกหน่วยราชการนะจะเป็นกทมที่กำลังจะเปิดสอบเนี่ยก็เราก็ใช้สอบได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาติวครั้งเนี้ยเราจะใช้สอบครูผู้ช่วยก็ใช้ได้เพราะว่าเขาก็จะใช้หลัก ของคณิตศาสตร์เหมือนกันเราก็มาเริ่มปูพื้นฐานกันขึ้นไปเลยตั้งแต่บวกลบคูณหารแล้วก็จะมีตัวไหนที่ หลายๆคนถามเข้ามานะอย่างเศษส่วนมันบวกกันยังไงมันคูณกันยังไงมันหารกันยังไงแล้วก็พวกลักษณะพวกเลขยกกำลังอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเราก็จะติวปูกันไปเรื่อยๆถ้า คิดว่าการติวหรือว่าวิดีโอติวเนี่ยดีและมีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ให้เป็นกำลังใจด้วยและอย่าลืมกดถูกใจเพจแล้วก็ ถูกใจช่อง YouTube ให้ด้วยสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาทำโจทย์กันต่อนะ